สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่แปดสิบ นกพิราบกับนกกระยาง ที่ต้นรังในป่าใหญ่ด้านทิศตะวันออกของเมืองเล็กๆยังมีครอบครัวนกพิราบอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้มีลูกอยู่ด้วยกันสามตัว ก็คือเจ้าหนึ่ง เจ้าสอง แล้วก็เจ้าสาม เจ้าหนึ่งนั้นได้ออกจากครอบครัวไปเพื่อบินหาเส้นขอบฟ้าตามความฝันของมัน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นเจ้าหนึ่งอีกเลย ตอนนี้ครอบครัวของนกพิราบจึงเหลือลูกแค่สองตัว ก็คือเจ้าสองกับเจ้าสาม เมื่อเติบโตพอที่จะบินได้ เจ้าสองและเจ้าสามต่างก็ออกไปสร้างรังของตนเอง เจ้าสองนั้นได้ออกบินเพื่อหาทำเลสร้างรังใหม่ของมันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปเจอต้นไม้ใหญ่อยู่ริมสระ ที่นั่นมันได้เจอกับนกกระยางตัวหนึ่งซึ่งกำลังหาปลาอยู่ นกทั้งสองได้สนทนาและพูดคุยกันจนถูกคอ ทั้งสองรู้สึกพอใจมาก มันจึงตัดสินใจที่จะสร้างรังที่ต้นไม้ริมสระแห่งนี้ หลังจากที่เจ้าสองได้มาอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ริมสระน้ำ เจ้าสองก็ได้เจ้านกกระยางมาเป็นเพื่อน โดยเจ้านกกระยางมักจะหาปลาและนำมาให้เจ้าสองกินด้วยเสมอ จนเจ้าสองไม่ต้องออกไปหากินที่ไหนเลย เพราะว่ามีเจ้านกกระยางมาคอยหาอาหารให้ อยู่มาวันหนึ่ง ระหว่างที่เจ้าสองนอนเอกเขนกรอเจ้านกกระยางหาปลามาให้กินอยู่นั้น มันก็ได้เจอกับกาตัวหนึ่ง ซึ่งบินผ่านมาและแวะเข้ามาทักทาย สวัสดี เจ้านกพิราบ เจ้าการ้องทัก สวัสดี เจ้าสองตอบกลับ รังของเจ้านี่น่าอยู่ดีนะ เจ้ากาว่าพลางมองรังที่เจ้าสองอยู่ด้วยความเจ้าเล่ห์ ขอบใจ แล้วนี่เจ้าทำอะไรอยู่น่ะ เจ้ากาถามขึ้น ข้าเหรอ ข้ากำลังรอเจ้านกกระยางหาปลามาให้อยู่น่ะ เจ้านกกระยางน่ะ เมื่อหาปลามาได้ มันก็มักจะมาแบ่งให้ข้ากินเสมอแหละ เจ้าสองเล่า เจ้านี่ช่างมีมิตรที่ดีจริงๆเลยนะ เจ้ากาเอ่ยอย่างเจ้าเล่ห์ แต่ทำไมเจ้าต้องพึ่งพาแต่เจ้านกกระยางด้วยล่ะ ในเมื่อเจ้าเองก็มีความสามารถ แค่การลงไปจับปลาในน้ำเท่านั้นเอง เจ้าต้องทำได้อยู่แล้ว หากเจ้ามัวแต่พึ่งพาเจ้านกกระยางอย่างนี้ เจ้านกกระยางก็คงจะนึกดูถูกเจ้าในใจแน่ว่าไร้ความสามารถ คอยอาศัยมันกินอยู่เท่านั้นเอง เมื่อเจ้าสองได้ฟังเจ้ากาพูดก็รู้สึกคล้อยตาม เจ้ากาเห็นดังนั้นจึงเอ่ยเยือนยอเจ้าสองเป็นการใหญ่ จนเจ้าสองรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยเจ้านกกระยางในการหาปลาจากในน้ำอีก เนื่องจากทั้งมันและก็เจ้านกกระยางต่างก็เป็นนกเหมือนกัน เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว เจ้าสองจึงตัดสินใจจะออกไปจับปลาในสระน้ำเพื่ออวดให้เจ้ากาเห็นความสามารถของมัน ฝ่ายเจ้านกกระยางเมื่อเห็นเจ้าสองบินมาที่สระน้ำก็ร้องถามเจ้าสองทันทีว่า เพื่อนรัก เจ้ามาทำอะไรที่สระน้ำนี่ล่ะ ข้าจะมาจับปลา ข้าจะไม่พึ่งเจ้าอีกแล้วล่ะ เจ้านกกระยาง เจ้าสองตอบด้วยความหยิ่งยโส อย่านะ เจ้านกกระยางร้องห้าม เจ้าไม่ใช่นกน้ำ หากเจ้าทำเช่นนั้น อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็ได้ แต่เจ้าสองนั้นหลงไหลในคำป้อยอของเจ้ากาเสียแล้ว มันจึงไม่ฟัง ตอนนี้เจ้าสองมีแต่ความหยิ่งพยอง และต้องการอวดความสามารถของตนเอง ดังนั้นมันจึงดำน้ำลงไปจับปลา โดยไม่สนใจคำเตือนของเจ้านกกระยางเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อมันลงไปในน้ำ สลายก็พันขาของมัน ทำให้มันไม่สามารถขึ้นมาบนบกได้ มันจึงจมน้ำในสระแห่งนั้นในที่สุด ส่วนเจ้ากาก็ได้ครอบครองรังของเจ้าสอง โดยไม่ต้องออกแรงทำอะไร แม้แต่นิดเดียว จินตนาการสอนให้คิด คนที่ลุ่มหลงในถ้อยคำอันหอมหวาน และคำยุยงของผู้อื่นนั้น กว่าจะรู้ว่าตัวเองทำผิด ก็ต่อเมื่อสายไปเสียแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ